มา pickacard Pick a Deck ของเรานะคะ วันนี้สิ่งที่คุณคาดหวังหรือนึกไว้ในใจนะคะ ตอนนี้ช่วงเวลานี้นะคะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ แล้วแนวทางจะเป็นยังไงบ้าง ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อิทธิพลของคลิปนี้ หนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนะคะ อ่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ผู้ที่เลือกกองที่หนึ่ง นะคะ วันนี้จะไม่มีสัญลักษณ์ให้เนาะ กองที่หนึ่ง พลังงานของคุณเป็นยังไง คุณคาดหวังอะไรไว้นะคะ ทุกคนต้องมีความหวังเสมอเนาะ อืม เพื่อวันข้างหน้าต่อไป พลังงานของคนกองนี้ขึ้นมาเลยหนึ่งดาบนะคะ เหมือนคุณเริ่มบางเรื่องมานะคะ แบบมีความหวังมากนะคะ ที่จะแบบว่าให้ทุกอย่างมันออกมาโอเคนะคะ แล้วก็ เฮ้ย ดีนะนี่ เก้าถ้วย มีเก้าถ้วยขึ้นมา มีหกถ้วยนะคะ ได้รับการช่วยเหลือการ support นะคะ จากทุกทิศทุกทางนะคะ คุณอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับบุคคลที่สาม หรือว่าทะเลาะกับใครไม่ได้ดั่งใจนะคะ มีปัญหาอะไรนะคะ คุณกำลังจะผ่านพ้นมันไปได้ แล้วก็จะ อ่า เขาเรียกว่าจะจัดการกับอุปสรรคที่เจอได้นะคะ อ่า สิ่งนี้มันต้องผ่านการวางแผนนะคะ ด้วย มีการวางแผนเกิดขึ้นนะคะ มีการแบบว่า วางแผนไว้ไม่ได้ดั่งใจ วางแผนจะเริ่มต้นอะไร แล้วมันมีแบบว่าเออเพื่อนหุ้นส่วนหรือผู้ร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยมาขัดจังหวะนะคะ หรือทะเลาะกันความเห็นไม่ตรงกันอย่างนี้ก็มีนะคะ อืม แต่ว่าทุกอย่างจะออกมาได้ด้วยดีนะคะ ขอดูหน่อยเป้าหมายของคุณนะคะ ช่วงที่คุณนึกถึง หรือว่าตั้งเป้าหมายนะคะ หรือคาดหวังมันคืออะไร คนที่เลือกกองนี้ส่วนใหญ่เป็นธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมนะคะ คุณตั้งเป้าหมายเรื่องอะไรนะคะ คุณกำลังตัดสินใจบางเรื่องนะคะ กำลังจะเลือกบางเรื่องบางอย่าง อาจจะแบบกำลัง การเลือกของคุณมันเป็นสถานการณ์ที่แบบรวดเร็วเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาให้คิดเยอะอย่างเงี้ย เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ เหมือนบางคนตัดสินใจที่จะเลือกนะคะ คนสองคนทางสองทางงานสองงานนะคะ สองโปรเจกต์สองโครงการเกิดขึ้นนะคะ โอ้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด The Star นะคะ หนึ่งเจ็ด The Star แต่สิ่งที่คุณจะเลือกนะคะ มันเป็นการเริ่มต้น มันเป็นแนวทางนะคะ ที่ดี มันเป็นความหวังใหม่ มันเป็นแบบทางเลือกที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เออ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นที่ปลายทางของคุณ นะคะ มาดูว่าผลลัพธ์ของคุณจะออกมาแบบไหนกับสิ่งที่คุณคาดหวัง แล้วก็คิดไว้ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เอา ไพ่กลมมันสับยากเนาะ ผลลัพธ์เป็นไงบ้าง ตึง อู้ King ถือถ้วยนะคะ The Magician ผลลัพธ์แห่งการเริ่มต้นหรือผลลัพธ์แห่งการ อ่า King King หรือ Queen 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 ถ้วยนะคะ Devil คุณอาจจะจบบางสิ่งบางอย่างนะคะ จบได้ด้วยดี ได้รับการชี้นำนะคะ จบโครงการจบโปรเจกต์หรือเรื่องใดที่แบบว่า มันถึงเวลามันจะจบอะนะคะ คุณจะตัดสินใจได้ คุณจะมีข้อมูลพอที่จะตัดสินใจกับสิ่งที่คุณจะเลือก หรือกับสิ่งที่คุณจะเริ่มต้น แต่การเริ่มต้นหรือว่าการทำอะไรภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้มันเป็นทิศทางของคุณ คุณจะมีความรู้ความสามารถ คุณจะเจอแนวทางของมันเอง คุณจะมีกูรูหรือว่าผู้รู้ผู้นำทางนะคะ มาช่วยคุณนะคะ เออ ในทิศทางนี้นะคะ ผลลัพธ์ออกมาดีไหมดีค่ะ ดี บางคนเกี่ยวกับความรักใช่ไหม เออ บางคนกำลังจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีมาก ถ้าคุณคิดอยู่ในใจคุณจะได้คำตอบกับสิ่งที่คุณร้องขอหรือว่าอยากจะรู้เรื่องราวเหล่านั้นสิ่งนั้นนะคะ เออ ขอดูหน่อยว่า The Magician มาบอกว่า การเริ่มต้นของคุณไม่ว่าจะเป็นทิศทางใดแนวทางใดก็ตามนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณอยู่ อ่า สิ่งที่คุณมี energy กับ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้คุณจะต้องวางแผนอย่างรอบคอบ นะคะ เพื่ออะไร เพื่อความสำเร็จนะคะ หกกระทานเป็น The Victory Card ถ้าคุณวางแผนอย่างรอบคอบ คุณประสบความสำเร็จแน่นอนกับสิ่งที่คุณคาดหวัง นะคะ ชัดเจนขึ้นมาอีกว่าต้องวางแผนดีๆ อย่าทำแล้วมาคิดทีหลัง ให้คิดก่อนทำนะคะ นี่คือสิ่งที่สปิริตของคุณบอก มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรคุณคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลจะส่งความช่วยเหลือมาเป็น Knight of Cup ขึ้นมาเลย นะคะ Seven of Cup ขึ้นมา ถ้าคุณจะเลือกอะไรนะคะ ตัดสินใจดีๆ ถ้าเลือกผิดคุณจะนำมาซึ่งการถูกหลอกได้ ถ้าคุณเลือกถูก คุณรู้ว่าคุณจะเลือกมันเป็นทิศทางที่ถูกต้อง แล้วก็ได้รับการสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดี นะคะ จะมีคนช่วยเหลือคุณ นะคะ รวมไปถึงการเงินของคุณด้วยนะคะ อืม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะต้องออกมาจากความซื่อสัตย์ภายในด้วยนะคะ มาดูนางฟ้าสุดท้ายนะคะ นางฟ้าบอกอะไรคุณกับ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ confident ค่ะ อ่า สิ่งที่นางฟ้าของคุณนะคะ บอกคุณเลยว่า จงมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้า ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเสมอไปนะคะ อ่า ทำ เดี๋ยวนะ ไม่จำเป็น ทำให้คุณต้องมั่นใจในตัวเองเท่านั้นพอนะคะ โอเคเข้าใจแล้วนะคะ การก้าวไปข้างหน้า นะคะ บางทีคุณก็ไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ คุณไม่มั่นใจหรอกนะคะ แต่ว่า ทำให้คุณต้องมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คือความเชื่อมั่นของพระเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว นะคะ คุณจะต้องศรัทธาควบคู่กันไปกับตัวเอง แล้วก็รู้ว่า พระเจ้านะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณทำงานผ่านคุณ นะคะ และอยู่กับคุณในทุกด้าน พึ่งพา นะคะ พึ่งพา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มั่นใจ การมั่นใจของคุณนะคะ แล้วก็ จะ เพิ่มความกล้าและความศรัทธาของคุณ คุณจะมีบางอย่างมาดลบันดาลใจให้คุณกล้าที่จะคิดจะลงมือทำ แต่สิ่งที่ควบคู่คือศรัทธาในตัวเอง แล้วก็ศรัทธากับ ตัวตนภายในของตัวเองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ถ้าคุณนับถือนะ อืม เขาจะนำพาคุณไป เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณเยอะเลยทีเดียวสำหรับคนกองนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกองสองค่ะ คนที่เลือกกองที่สอง อ่ะ อันนี้ขึ้นมาเลย Three of Pentacles นะคะ ห้าถ้วย The Emperor The Emperor The Empress นะคะ ว้าว Wheel of Fortune นะคะ ทิศทางชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนนะคะ บางคนกำลังขยับขยายหน้าที่การงานกำลัง ดวงของคุณกำลังเปลี่ยน คุณมีพลังในเรื่องของแบบความครีเอทีฟ พลังในเรื่องของการสร้างสรรค์แล้วก็การมองไปข้างหน้า นะคะ การขยับขยาย การพัฒนาตัวเองนะคะ หรือการต่อยอดบางอย่างนะคะ แล้วก็โอกาสกำลังเข้ามานะคะ เหมือนคุณสร้างโอกาสของคุณด้วย แล้วก็มีสามเหรียญ คุณได้รับการ support มีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้ช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะเป็นเงินโอกาสหรือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จักรวาล support คุณนะคะ ดวงของคุณกำลังขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะคะ มันเห็นทิศทางของการเปลี่ยนแปลงแล้ว คนที่เลือกกองนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานของ เอ่อ เดี๋ยวนะ ราศีพฤษภนะคะ คนเกิดวันศุกร์วันพฤหัสนะคะ หรือว่าเมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ เอาแหละมาดูสิคะว่า คุณตั้งเป้าหมายหรือว่า อะไรนะ สิ่งที่คุณหวังไว้แล้วคิดอยู่ในใจมันคืออะไร หมอบอเหมือนคุณ ตอนนี้คุณกำลังโอเคกับตัวเองนะ คุณรักตัวเอง คุณมี passion คุณมีจินตนาการอยากทำนั่นทำนี่ เรื่องดีๆมันผุดขึ้นมาในหัว นะคะ แต่มันก็มีความเสียใจบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังก้าวข้ามผ่านไม่ได้ ซึ่งมันมาขัดขวางนะคะ อนาคตของคุณ สิ่งที่คุณหวังไว้คุณอยากจะก้าวข้ามผ่านสิ่งที่มันแย่ๆ อุปสรรค เรื่องราวไม่ดี ความเศร้าความทุกข์ หรือว่าโรคประจำตัว หรือบางคนก็เป็น ความเครียดภายในสะสมนะคะ คุณแบบจัดการกับมันยาก เหมือนคุณพยายามมากเลยนะคะ กับตัวเองที่จะมีวันนี้ เออ คุณผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาเยอะมากๆนะคะ อืม คุณอยากจะผ่านพ้นมันไปได้กับความมืดนะคะ ที่มันมีอยู่ในใจของคุณตอนนี้ บางคนอยากจะหลุดนะคะ อยากจะ move on อยากจะหลุด อยากจะเดินทาง อยากจะจากพื้นที่ตรงนี้ คุณรู้ว่าที่ที่คุณอยู่มันไม่โอเคนะคะ คุณอยากจะไปเจอสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะ บางคนอยากจะหลุดออกพลังงานของ toxic นะคะ หรือว่า เหนื่อยอะนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะออกตรงนี้ อยากออกจากงาน อยากเลิกลาความสัมพันธ์นะคะ เออ วาวุ่นสับสนนะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ค่ะ The Emperor คุณอยากจะชัดเจน คุณอยากจะมีความมั่นคงในในชีวิตของตัวเองทุกด้าน มาดูสิ่งที่คุณคิดภายในสามเดือนนี้จะเป็นยังไง ผลลัพธ์ค่ะ ขอผลลัพธ์ภายในสามเดือนนี้ คุณสับสนนะ จิตใจบางทีไม่ค่อยนิ่งนะคะ จริงๆด้วย มันมีการเปลี่ยนแปลงแบบ หาทางออก บางทีอารมณ์มันสับสน มันหงุดหงิดนะคะ อ่า The Star มา ได้รับการเยียวยาอยู่นะ กับสิ่งที่เราเจอ คุณจะได้รับการเยียวยาค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของ toxic นะคะ คุณจะรู้ความจริง การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเกิดจาก เฮ้ย เรารู้ความจริงหรือว่าพลังงาน toxic อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้เราได้ต้องแบบ take take action กับมัน นะคะ แต่ในที่สุดนะคะ แบบคุณจะแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคที่คุณเจอในตอนนี้ได้โดยความช่วยเหลือ มีความช่วยเหลือมาค่ะ <coughs> โทษที อ่ะ ทีนี้ดูหน่อยนะคะว่าอุปสรรคของคุณที่คุณเจอมันคืออะไรคะ ความสุข คุณขาดความสุขโดยเฉพาะความสุขกับตัวเอง นะคะ เออ คุณบ้างานมากเกินไป คุณ คุณออกแรงมากเกินไป คุณไม่ค่อยใจดีกับตัวเองนะคะ อืม คุณขาดการเจอสังคม <laughs> นะคะ เจอเพื่อนฝูงนะคะ เออ บางคนก็แบบว่าอยู่ในช่วงของแบบ ต่อสู้พยายามอะไรเงี้ย ต้องใช้ความอดทนอย่างมากนะคะ อืม สามดาบ เจอพลังงานที่แบบเหนื่อยๆอ่ะ คุณเหนื่อยอ่ะ เอาตรงๆคุณเหนื่อยนะคะ ทีนี้ขอคำแนะนำหน่อยนะคะ ภายในสามเดือนนี้ คำแนะนำกับเป้าหมายของคุณ ตั้งสติ ทำสมาธิเมื่อทำได้ ตั้งสติวางแผนให้รอบคอบนะคะ ระลึกถึงคุณนับถืออะไรหมอโบไม่รู้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยู่เคียงข้างคุณคุณเสมอ บางคนก็เป็นพระแม่กาลีพระพิฆเนศขึ้นมานะคะ บางคนความฝัน คุณเจออะไรจากความฝันมาแล้ว คุณพังบางอย่างพยายาม guideline คุณผ่านความฝันค่ะ เออ บางคนอาจจะฝันเห็นแบบเด็ก ฝันเห็นแบบเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวที่คุณแบบฝันแล้วสถานสถานที่เดิมๆ หรือฝันย้อนอดีตอ่ะ เออ ผู้คนเดิมๆ หรือเหตุการณ์บางอย่างอ่ะ คุณเคยฝัน มันเป็นแบบไกด์บางอย่าง คุณจะต้อง healing บางเรื่องนะคะ ให้อภัยกับใครสักคนที่คุณยังไม่เคยปลดล็อกเลย เพราะว่ามันจะติดอยู่ในตรงนั้น แล้วมัน unlock ยาก มันจะทำให้เรามีปัญหา ณ ณ ปัจจุบันได้ เออ ขอดูคำแนะนำของนางฟ้าของคุณนะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ เพียงคุณได้ Naughty the sign หมายความว่ายังไง Yes is yes the sign you've been received Heaven sent อะไรที่คุณได้รับนะคะ การนำทางหรือว่าสัญลักษณ์มันมันมาจากการที่แบบสวรรค์ได้ส่งได้ส่งอ่าได้ส่งสัญลักษณ์นี้มาให้คุณ สัญลักษณ์ที่คุณได้รับนั้นมาจากสวรรค์นะคะ ขนนก เห็นไหม บางคนอาจจะเจอขนนกหรือเห็นขนนกจากไหนก็ได้นะคะ หรือว่าเหรียญหรือว่าสัญญาณอื่นๆนะคะ ไว้บนเส้นทางของคุณ เพื่อเตือนคุณว่าคุณเป็นที่รักไม่เคยโดดเดี่ยวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าอยู่เคียงข้างคุณ ดังนั้นระลึกถึงโดยเฉพาะตอนนอนให้เขามาช่วยคุณฮิลลิ่งนะคะ ถ้าคุณทำแล้วนะคะ คุณอาจจะเจอก่อนที่คุณปฏิบัติหรือมาเจอคลิปนี้นะคะ ขนนกนี่คือสัญญาณที่บอกว่าคุณได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าถ้าคุณเห็นทีหลังคุณอาจจะ เออ เริ่มแบบ เออ จริงนะ แล้วคุณเริ่มบำบัดตัวเองนะคะ แล้วทุกอย่างจะโอเค อ่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ที่พบที่เจอนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันดวงดีแนวทางของตัวเอง ขอบคุณการ support การสนับสนุน ขอบคุณนางฟ้านะคะ แล้วก็เทวดาที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เลิฟๆค่ะ